เฮ้ยดาบดำของแท้
มัน
อ๋อ
นี่อะไรนะ
ทำไงอ่ะ
จากเรื่องในนารูโตะปะ
นี่อะไรนะพี่เจมส์ไอ้ที่มันเป็นไฟอ่ะเออ
โอบิโตะโอบิโตะ
ทำไงพี่ชิลู
เทพีเขาเออผมรู้แล้วเขาเรียกว่าดาบเทพีสุริยันด้วย
เออเทวีสุริยา
ดูดิดูดูดูสวย
เฮ้ยทำไงอ่ะ
ดาบเทพีสุริยันไงล่ะ
แบร์ช็อปร้านของสมเด็จหมี เอ้ยไม่ใช่ ร้านรับกดผลปีศาจถาวรแล้วก็ game pass ของ map Blox Fruits rate 8นะครับ แล้วก็ยังมีกดเพจ All Star Tower Defense rate 8อีกด้วย แล้วก็ยังมี Robux ระบบ ID Pass rate 4ถึง8อีกด้วยนะครับนะ แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น mastery หรืออะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ ใครมาใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ตอนนี้ Edit My Shop มีเว็บไซต์แล้วนะครับทุกคน ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะ มีทั้งรับฟาร์ม map Blox Fruits นะครับ แล้วก็หาดาบหา item แล้วก็มี map อื่นด้วย ตอนนี้มีรับกดผลปีศาจถาวร แล้วก็มีรับกด game pass แล้วนะครับ ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม Q Shop X บริการกดผลปีศาจและ game pass rate 8แล้วก็รับกดเพชร map All Star Tower Defense rate 8แล้วก็ยังมีบริการรับลงดัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับ ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ร้านบวรช็อปร้านรับกด game pass และผลปีศาจถาวรใน map Blox Fruits rate 8นะครับ แล้วก็ยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense rate 8อีกด้วย แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits กับ King Piece อีกด้วยนะครับนะรายละเอียดแล้วก็สนใช้บริการเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ พิกกี้ช็อปบริการกดผลและ game pass map Blox Fruits แล้วก็กดเพชรใน map All Star Tower Defense rate คุ้มๆ rate 8ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Piece เร็วๆนี้ด้วยนะครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอันนี้เป็น bug เกรียนๆอีกแล้วผมนะ bug สั้นๆนะครับผมนะคลิปนี้ก็สั้นๆด้วยนะครับนะเป็น bug ของที่ท่านกิจทัศน์เอามาให้ผมดูอีกแล้ว คนนี้จะค้นพบ bug อะไรเก่งนักหนาครับก็ไม่รู้นะครับผมนะก็คือ bug ไร้ประโยชน์มาก อันนี้เอา bug เอาไว้เกรียนคนนะนี่ย้ำว่าเอาไว้เกรียนคนนะครับผมนะก็คือ bug ก็อันนี้เป็น bug ล่องหนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะ เดี๋ยวให้ดูวิธีทำอีกรอบหนึ่งครับผมนะ อันนี้เป็น bug นี่ตั้งแต่อัปเดต9แล้วนะ ตั้งแต่3ดาบแล้วนะ คือผมเห็นกิจทัศน์ทำมานานแล้วนะ ถ้าไม่เปิดเคนเนี่ยคือดูไม่รู้เลยครับว่าใครเป็นใครบ้างนะครับผมนะ คือต้องเปิดเคนอ่ะ
อย่าลืม
เดี๋ยวผม reset ก่อน
อย่าลืมออกแคน ออกแคนอ่ะคือก็ไม่เห็นเลย
ใช่ใช่ออก clan คือไม่เห็นเลยนะ แต่ว่า bug นี้ข้อเสียคือเราจะไม่สามารถ skill ได้ครับก็สมควรแล้วแหละที่ไม่สามารถ skill ได้ไม่งั้นมันเกรียนเกินไปนะครับ
เอาไปแกล้งเพื่อนแบบเพื่อนแบบไม่มีอะไรที่สังเกตไงแบบสมมติฟาร์มอยู่ก็ไปแย่งต่อยปุ๊บแล้วก็ถอย
ใช่เอาไว้
เพื่อนไม่เห็นด้วย
ประมาณนั้นประมาณนั้นเอาไว้ต่อยได้ แต่มันฟันได้ปกตินะท่านผู้ชมวิธีทำนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นผล smoke แบบนี้นะครับเปลี่ยนผล smoke อย่างนี้นะครับ แล้วก็
แนะน แนะนำมีผลถาวรหนึ่งผล
skill C อ๋อใช่แนะนำให้มีผลถาวรหนึ่งผลด้วยนะครับนะต้องมีผลถาวรหนึ่งผลหรือไม่ก็ซื้อผลอะไรมาก็ได้นะครับ
ได้ได้ใช่
โอเควิธีทำนะครับให้ กดคลิกแล้วก็ skill C ของผลสมมติพร้อมกันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ เลือกผลมาผลหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมจะเอาผลแสงนะครับผลแสงก็กดไอ้นี่ไปครับผมนะปล่อยต้องปล่อย skill C แล้วก็กดใช้พร้อมกันเลยนะแบบนี้นี่ฮะ เรียบร้อยครับผมตอนนี้คือ <laughs> ผมล่องหนแล้วนะเดี๋ยวให้ดูนะว่าใช้ skill ได้ไหม ไม่ได้นะครับนะ skill ใช้ไม่ได้เลยนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ดาบแนะนำอย่าถือดาบนะเพราะว่าถ้าเกิดถือดาบเห็นไหมปอกดาบมันโผล่มาเลยเห็นไหม
ถือดาบถ้าเกิดถือดาบแนะนำพวกไออะไรที่ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันไม่ค่อยติดตัวแบบสมมติถือไปปุ๊บแล้วมันติดตัวข้างตัวแมวอันนี้
ใช่
นี่
ก็ นี่ฮะแต่ว่ามันสามารถต่อยฟันได้ปกตินะแต่ว่า skill ไม่ได้นะ skill ไม่ได้ก็ดีแล้วนะที่มัน skill ไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยคนเอาไปทำแล้วเกรียนคนเยอะมากนะครับผมนะก็ได้แค่ต่อยอ่ะเนาะ
ลองฟัน มา
นี่ เนี่ยมันต่อยได้นะท่านผู้ชมแต่ผมเอา ลองดูก่อนต่อยได้ไหม
มันต่อยแต่ monster นะพี่โหลเดินไม่ได้ละเดี๋ยวนึง ลองต่อย monster ดิผมจำไม่ได้แล้วมันต่อยได้ปะ ต่อยไม่ได้เลย
ต่อยไม่ได้
<laughs> บัก บักโง่ๆพี่โหลจำไว้
นี่คือต่อยไม่ได้นะท่านผู้ชมเหมือนเขาจะแก้แล้วนะคือต่อยไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ก็รับตีนไปเต็มๆครับทำหาอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ นะครับผมนะ คือมันเป็นบั๊กโง่ๆไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ อย่าไปอะไรมากเลยครับผมนะไอ้บั๊กล่องหนนี่คือมันทำอะไรคนไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะทำอะไรไม่ได้แต่เราอาจจะโดนฆ่าแทนถ้าเกิดเขาเปิดเคนมาฆ่าเรานะครับผมนะเราได้แค่หนีอ่ะ หนีก็หนีไม่ได้อีก skill หนีไม่ได้ฮะเอ้ยพอ skill พุ่งได้อยู่ skill Z นะครับแต่ว่าไอ้พวกดาบพวกไอ้พวกนี้ไม่ได้นะครับนะ เฮ้ย <laughs> อันนี้ bug ที่2นะครับก็คือ bug ผลล่องหนนะครับก็ วิธีทำก็เหมือนที่กิจทัศน์ทำเลยครับผมนะก็คือ ใช้ผลฟีนิกซ์นะครับผมนะใช้ผลฟีนิกซ์แล้วก็หยิบผลอะไรก็ได้ที่มันอยู่ที่พื้นนะครับหยิบปุ๊บแล้วก็ drop ลงมานะครับมันก็จะเป็นผลล่องหนเลยประมาณนี้นะครับ ก็ มีแค่นี้แหละนะครับผมนะ bug ที่เอาไว้เกรียนคนแบบไร้ประโยชน์นะครับนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะชอบใจงั้นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปสอนคอมโบต่างๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันดูได้นะครับผมนะสำหรับนี้ผมกับท่านกิตทัศน์และก็ท่านอาจารย์โกโจขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับผม